ถามว่ากินอะไรบอกอยากกินข้าวหน้าเนื้อ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเนื้อนุ่มๆ ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำปังตอข้าวหมูย่าง พิกัดเดินทางบนถนนธรรมบูชา เลียบทางรถไฟ จากหน้าวัดธรรมจักรตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลก เดินทางไป 2 กิโลเมตร ร้านตั้งอยู่ขวามือ ติดถนน เป็นร้านเล็กๆ ตกแต่งสไตล์บาร์ญี่ปุ่น ห้องปรับอากาศเย็นสบาย เปิดตั้งแต่ 4 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม สามารถนั่งทานที่เคาน์เตอร์ได้เลย เมนูมีให้เลือกไม่มากแต่ขอบอกเด็ดทุกอย่าง เมนูหลักข้าวหมูย่างเนื้อย่างเนื้อตุ๋นท็อปปิ้งพิเศษเบคอนไข่ดาวไส้กรอก หรือจะสั่งทานเล่น เนื้อย่างเสียบไม้ไก่ทอดปังตอ ก็ขอบอกเด็ดทุกเมนู สุพจน์สายเนื้อมาทั้งที พามาชิมอะไรบ้าง ไปดู เนื้อย่างเสียบไม้เมนูทานเล่น เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มงาขาวรสเด็ด โรยด้วยหอมเจียว เนื้อโคขุนนุ่มชุ่มฉ่ำย่างร้อนๆทานคู่น้ำจิ้มงาขาว ฟิน ไก่ทอดปังตอไก่ทอดกรอบสูตรเด็ดปังตอ ราดด้วยซอสเกาหลี มีทั้งรสหวานและเผ็ด ทีเด็ดต้องทานด้วยมือ ข้าวหมูย่างปังตอหมูหมักย่างเนื้อนุ่ม หั่นชิ้นพอดีคำทานคู่จิ้มแจ่วรสเด็ดโรยหน้าด้วยหอมเจียวบอกเลยจานนี้อร่อยคุ้ม ข้าวเนื้อตุ๋นสูตรลับพิเศษเฉพาะที่ปังตอ ใช้เนื้ออย่างดีตุ๋นจนเปื่อยนุ่ม ราดด้วยน้ำซอสตุ๋นสูตรพิเศษ หอมนัว จานนี้ยกให้ number one ขอเวลาแป๊บ เรียบร้อย